ที่เมืองไทยเนี่ยคือแบบว่าตามหากันพลิกแผ่นดินมากแล้วเขาบอกว่า หาไม่ได้แล้วหาของยากมาก แต่อยากจะบอกนะคะว่าญ่าหาได้นะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับย่าอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Chalita World นะคะ สวยใสสไตล์ย่านะคะ ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ย่าก็จะมา unboxing rare item นะคะ จากแบรนด์ Chanel นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์โปรดของย่านะคะ แต่บอกไว้เลยนะคะว่าของสองชิ้นนี้ก็ไม่ใช่ของย่านะคะ เป็นของพี่สาว เพราะว่าย่าไม่มีเงินซื้อแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะคะของเยอรมนีนะคะ ค่ะ เพื่อก็เอ่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปเปิดกันเลยค่ะว่าย่าได้อะไรมานะคะ ซึ่งอยากจะบอกเลยนะคะว่า เอ่อที่เมืองไทยเนี่ยคือแบบว่าตามหากันพลิกแผ่นดินมากแล้วเขาบอกว่า หาไม่ได้แล้วหาของยากมาก แต่อยากจะบอกนะคะว่าญ่าหาได้นะจ๊ะ ซึ่งสั่งของไปนะคะ ก็รอไม่นานนะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นเอ่อเป็นการเสียเวลานะคะ ไปเริ่มเปิดดูกันเลยค่ะว่าย่าได้อะไรมากันนะคะ นี่ตาดา น้องก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ สองชิ้นนะคะ อ่ะ เราเริ่มจากชิ้นเล็กกันก่อนแล้วกันนะคะ ก็ ชิ้นเล็กนี่นะคะจะเป็นอะไรนะคะไปติดตามค่ะ ขออนุญาตนะคะเจ้ก็ กราบขอบพระคุณเจ้นะคะ ที่อภินันทนาการนะคะ ให้มา unboxing นะจ๊ะให้ดูนะคะ support นะจ๊ะว่ามันเป็นอะไรนะ unbox ไปเลยค่ะ กระชากเหมือนถอดกางเกงในผู้ชาย อุ้ย เขารู้หมดเลยเนี่ยว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะนี่คืออะไร อุ้ยตายแล้วกล่อง ฮารุฮารามากเลย อ๋อตายแล้วตายแล้ว นี่เห็นกล่องกันไหมคะ คือแบบว่า oh my gosh นางแลมไปอีกจ้า อีพออีเมยังไงคะ มา โอ๊ยตายแล้ว แว่นนะคะ อันนี้ก็เป็นแว่น ชาแนล นะคะ อุ้ยตายละ เก๋อยู่เด้อนี่ ยังไงจ๊ะ มาใส่ให้ดูสิ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตส่องตัวเองสิ Oh my gosh นึกว่าอแมนด้าดูนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประกวด Miss Universe นะคะ เหมือนอแมนด้าไหม อ่ะ มโนไปหนึ่งนะคะ อุ้ยตาละแว่นสวยอ่ะ ใส่แล้วเหมือนแบบ อ๋อตาละ เหมือนเมียคุณนายต้องอย่างนี้ เอ้ย เหมือนเมียคุณนายมาสัก เหมือนคุณนายนะจ๊ะ Oh my gosh แว่นนะคะ แว่น ซึ่งพี่สาวดิฉันก็จะเป็นแบบว่า เป็นสาวแฟร์ เป็นสายแฟร์นิดนึงนะคะ โอ้ย ตายละ เจ๊ไหนล่ะบินอยู่ไหนคะ หนูไม่เห็นเด้อนี่ ยังไงคะแม่ อ๋อ สงสัยมันรวมกันอยู่ในไอ้นี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็น เป็นแว่นตานะคะของ Chanel นะคะ เดี๋ยวย่าขอ ขอดูบินก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นแว่นนะคะของ Chanel ราคา สี่ร้อยยี่สิบ ยูโรนะคะ อันนี้ก็สั่งที่ช็อปที่ฮัมบวร์กนะคะ ซึ่งเป็นที่ที่ย่า อยู่นี่เองนะคะ เป็นรัฐที่ย่าอยู่นะคะ อยู่ฮัมบวร์กนะจ๊ะ โอ๊ยปวดขา ขอนั่งหน่อยอะ นี่นะคะก็เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งชิ้นผ่านไปเนาะ ขออนุญาตวางตรงนี้นะจ๊ะ โอ้แม่เจ้า มาค่ะ มาถึงชิ้นที่คือ ที่เมืองไทยนะคะ เขาบอกว่าหายากมากเวอร์เวอร์แต่คือที่นี่ย่าหาได้นะจ๊ะ ใครหมั่นไส้คอมเมนต์มาด่าได้ค่ะ แต่อย่าด่าแรงนะคะ เดี๋ยวย่าจะไปด่ากลับ อุ๊ยพูดเล่นนะคะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ โชว์ความไอ้นี่หน่อยค่ะ นิดนึงไม่ต้องดูหน้าย่ามากนะคะ มันน่ากลัว มาค่ะ เพื่อนๆ ซึ่งเปิดออกมานะจ๊ะ โอ้ย มาแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะขอดูตัวกระเป๋าเลย ซึ่งน้องคนนี้ก็จะเป็น ทาดา น้องนะคะที่เขาตามหากันแบบว่า โอ้โห ตายแล้ว ชาแนล นะคะ ที่เป็นมีหูนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดตรงนี้นะคะ Oh my gosh ดูเม็ดคาเวียร์นะคะ เล่นไฟมากแม่ อะ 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 ดูนะจ๊ะ ขออนุญาตเปิดดูข้างในนะจ๊ะ อุ้ยใส่น่ารักอ่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ เหมือนตัวมินิแปดธรรมดาเลยนะคะ แต่คือตัวนี้คือเพิ่มมาแค่หูหิ้วนะจ๊ะ อุ้ยสวย น่ารัก เดี๋ยวขอดูการ์ด การ์ดนะจ๊ะ ก็จะเป็นโฮโลนะคะ โฮโลปัจจุบันนะคะ สามสิบเอ็ด เนาะ อุ้ยตายแล้ว สวยเนี่ย น่ารัก ทรายนะคะ น่ารักแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวย่าจะไปสะพายให้ดูนะคะ ว่าสะพายแบบไหนได้บ้างเนาะ ซึ่งก็อย่างนี้เลยนะคะ น่ารัก แล้วก็ cross body นะจ๊ะ ประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถืออีกแบบหนึ่งนะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้เลย อาจจะได้ยินเสียงหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นไม้นะคะ บ้านย่า ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ดูเข้ากับลุคที่ฉันแต่งมากวันนี้ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือแบบ เหวี่ยงๆเชิดๆนะคะ ราคานะคะ ไหนขอดูสิอ่ะ กล่อง ราคานะคะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ยูโรนะจ๊ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ จากช็อปที่ฮัมบวร์กเลยนะคะ ที่ร้านที่ย่าอยู่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ จบลงไปแล้วสำหรับการ unbox นะคะ ก็ สำหรับใครนะคะที่ชอบเอ่อคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ย่าด้วยนะคะ เพื่อที่ เอ่อเป็นกำลังใจให้ย่าทำคลิปต่อๆไปนะคะ แอบน้อยมากเลยอ่ะ อืม ย่าอุตส่าห์ซื้อแบบว่าซื้อของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบว่า ไม่มีใครกดไลค์ กด subscribe ให้เลยอ่ะ แอบน้อย อ่ะล้อเล่น ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับน้องมินินะคะ ก็ ฝากไว้นะคะ ก็ เอ่อไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เอ่อไว้ดูว่าย่าจะพาไปทำอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ย่าก็ขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ